สวัสดีค่ะเพราะชีวิตคนเราแสนสั้นและมีเพียงชีวิตเดียว
สวัสดีครับ เราเลยต้องมาเรียนรู้กันว่าเราจะดำเนินชีวิตที่แสนสั้นและมีชีวิตเดียวนั้นให้มีความสุขและมีความหมายได้ยังไงครับ
ทั้งหมดนี้หาคำตอบได้ในรายการน้ำครึ่งแก้วกับดิฉันรวิฌา ทังสุบุตรค่ะ
กับผมสุรัตน์ โพธิประสาทครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับลิชาครับ
เป็นไงบ้างคะ มีความสุขไหมคะวันนี้
ก็มีความสุขเหมือนทุกวันครับนะฮะ
บางคนบอกมีความสุขแบบลุ่มๆดอนๆค่ะ
ลุ่มลุ่มดอนดอนใช่ไหม
ลุ่มๆดอน
อ๋อ
มันแบบเหมือนกราฟเป็น curve แบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงไม่มีความสม่ำเสมอ
ก็มันอยู่ที่ว่าเขาเอาความสุขเขาไปเปรียบเทียบกับอะไรถูกไหมครับ
ใช่
แต่ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนมีความสุขครับลิชาเราต้องมาดูว่าเราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเรื่องอะไรในแต่ละวัน
แต่ละวันนอน8ชั่วโมงถ้าเกิดทำได้บางคนอาจจะนอนน้อยกว่านั้น
ใช่ อืม
อยู่กับครอบครัวนี่ต้องหลังจากทำงานโอ้ถ้าหลักๆก็คงจะเป็นทำงานแหละค่ะอาจารย์อย่างน้อยคนละ8ชั่วโมง
อืม อ่า อย่างเหมือนกับว่าถ้าเราเอา24มาหารด้วย3ถูกไหมฮะมันก็ได้อย่างละ8ถูกไหมครับก็มี
ใช่อันนี้คือถ้าพูดว่าชีวิตสมดุลนะคะหาร 3
ชีวิตที่สมดุลสุดๆทำงาน8ชั่วโมงมีชีวิตหลังเลิกงานหรือและก่อนเลิกก่อนทำงานรวมกันแล้ว8แล้วก็มีเวลานอน8ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้บางคนชอบแบบหอบงานกลับมาบ้านบางทีเลิกงานดึกอยู่กับลูกแค่แบบแป๊บเดียวส่งลูกเข้านอนไม่ค่อยได้จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเท่าไหร่นะ
ใช่ ใช่หรือบางคนก็เห็นรถติดก็เลยไม่รีบกลับบ้านก็นั่งทำงานต่อดีกว่า ใช่ไหมฮะ
อันนี้คือส่วนหนึ่งแต่นอกจากนั้นถ้าเกิดว่าเขาทำงานที่ตัวเองอาจจะแบบมีความเครียดด้วยล่ะคะอาจจะไม่ได้มีความสุขกับการทำงานล่ะ
อืม มันก็เหมือนกับว่าเวลาส่วนใหญ่ก็เป็นเวลาที่ไม่มีความสุขเพราะเวลางานมันไม่มีความสุขไงใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่แล้ววันหนึ่งทำงาน8ชั่วโมง1สัปดาห์บางคนอาจจะทำงาน5วัน6วันหรือ7วัน
บางอาชีพ7วันเลยก็มีครับ
ใช่นับเป็น1ปีและชีวิตของการทำงานตลอดมาตั้งแต่เริ่มเรียนเพื่อให้มีงานทำแล้วก็สุดท้ายจนเกษียณอายุ60ปีแปลว่าเราใช้
อืม
เวลา38ปีกับการทำงานพอคูณตัวเลขแล้วมันเป็นปริมาณเวลาที่เยอะมากที่เราทุ่มเทไปแล้วเราไม่รู้ว่าเรามีความสุขหรือเปล่า
อ่า ใช่ครับผมนะครับงั้นจะเห็นว่าการที่คนได้ทำงานที่ตัวเองชอบ
ค่ะ
นะครับหรือมีภาษิตจีนนะฮะโบราณนะครับเขาบอกว่าถ้าคุณทำงานที่คุณรักเนี่ย เลือกงานเลือกทำงานที่คุณรักคุณจะได้ไม่ต้องทำงานเลยสักวันหนึ่ง
โอ้โห
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการเลือกงานที่ตัวเองรักตัวเองชอบเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่จะมีผลกับเรื่องความสุขในระยะยาวของเรา
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็รายการเราก็จะพูดอยู่เสมอครับวิชาว่าเราจะส่งเสริมให้เรามีโอกาสได้หาจุดแข็งของตัวเองใช่ไหมครับค้นพบตัวเองแล้วหลังจากนั้นก็เลือกทำในสิ่งที่มันตรงและมันเหมาะกับตัวเองเราจะได้มีชีวิตที่มีความสุขครับ
ค่ะ จริงๆจริงๆเลยค่ะอาจารย์นึกถึงพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเหมือนกัน มีอยู่คำหนึ่งที่ท่านพูดไว้ว่า ไปทำงานให้เหมือนไปเที่ยว
อืม
คือใช้ชีวิตให้เหมือนอ่ะเราไปทำงานแต่จริงๆแล้วเราไปเที่ยวนะไปเล่นนะชีวิตก็จะมีความสุขขึ้นมา
ใช่ ใช่ครับมันก็คือให้เป็นสิ่งเดียวกันนั่นเอง
แต่บางทีคนเราอาจจะอยู่ในที่ที่ ไม่ใช่งานที่เหมาะกับตัวเองบางคนอย่างตั้งแต่เลือกเรียนเลยเลือกในสิ่งที่ค่านิยมของสังคมเขามองกันว่าอันเนี้ยดี
อืม อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่าเราชอบหรือเปล่า
ใช่เขาเรียกว่าให้ความสำคัญกับค่านิยมของสังคมแต่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับค่านิยมของตัวเองถูกไหมครับหรือว่าไม่ได้หาค่านิยมของตัวเองให้ชัดเจนซึ่งเราได้พูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างบ่อยแล้วนะครับแต่วันนี้เราจะมองอีกมุมหนึ่งครับพี่ชาในมุมขององค์กรบ้างแล้ว
คำนี้เลยค่ะ ค่ะ ยังไงคะ หมายถึงไม่ใช่แค่คนคนเดียวละ
ใช
หมาย่ถึงองค์กรหนึ่งองค์กรเลยเหรอคะ
ใช่เพราะว่าเขามีผลกับความสุขของคนมากมายนะ ถูกไหมครับ
คนทั้งองค์กรเลย
ใช่นะครับ
อ๋อแล้วไม่ใช่แค่คนในองค์กรด้วยยังเป็นคนข้างนอกอีกที่เขาทำธุรกิจด้วย
นะครับคนที่เขาติดต่อด้วยกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
น่าจะเห็นว่าการที่องค์กรมีสิ่งแวดล้อมที่ดีและมีความสุขเนี่ยนะครับมันก็ช่วยทำให้คนในองค์กรมีความสุขนะครับแล้วก็มีงานวิจัยออกมาอีกเช่นเดียวกันมากมายเขาบอกว่าการที่พนักงานเนี่ยได้รับการดูแลอย่างดีนะครับแล้วก็มีความสุขในการทำงานแน่นอนสิ่งที่ส่งผลกลับมาก็คือความสำเร็จขององค์กรแล้วก็องค์กรก็จะเติบโตขึ้นถ้าเราไปหาที่ไหนเราไปดูเนี่ยนะฮะองค์กรที่เติบโตมากๆโดยส่วนใหญ่พนักงานก็จะมีความสุขในการทำงานทั้งสิ้นครับ
ค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่าเราจะคุยเรื่ององค์กรแห่งความสุขนะคะ2สัปดาห์เต็มด้วยกัน
ใช่ครับ
สัปดาห์แรกวันนี้น้ำในแก้วของเราเราจะคุยกับองค์กรที่เป็นองค์กรแห่งความสุขที่ไม่มีใครไม่รู้จักองค์กรนี้
ใช่ องค์กรนี้ต้องบอกว่านิตยสาร Fortune เนี่ยนะครับเขาได้จัดอันดับว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรที่คนอยากทำงานด้วยที่สุดในโลกเนี่ยนะครับหลายปีติดต่อกันเลยครับ
ที่สำคัญนะคะองค์กรนี้เป็นคนที่ทุกคนถามเขาตลอด
ใช่
เพราะว่าอยากรู้อะไรถาม
อากูนั่นเอง
แน่นอน
Google ครับนะครับเราได้ยินเรื่องราวของ
ค่ะ
Google มากมายแล้ววันนี้เราจะมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้บริหารสูงสุดของ Google ในประเทศไทยนะครับผม
เพราะฉะนั้นช่วงหน้าน้ำในแก้วของเรานะคะมาดูกันค่ะว่าองค์กรจะมีความสุขได้ยังไงค่ะ
แรงบันดาลใจเริ่มต้นที่นี่ ทุกดีไซน์สวยมีระดับ ทุกฟังก์ชันล้ำ ทุกรายละเอียด สร้างแรงบันดาลใจให้คุณ แรงบันดาลใจครั้งใหม่มาถึงแล้ว The Inspiration ล่าสุดจาก Electrolux Thinking of You.
ครับในช่วงที่2นี้นะครับท่านผู้ชมครับเราก็มาในช่วงของการเติมน้ำแล้วนะครับแล้ววันนี้น้ำในแก้วของเรานะครับเคยมาเยี่ยมเยียนเราครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตัวท่านเองเป็นผู้บริหารนะครับสูงสุดของ Google ประเทศไทยนะครับขอต้อนรับคุณอริยะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับมันมีประเด็นหนึ่งครับคุณอริยะวันนี้ที่อยากชวนมาคุยนะครับเพราะว่าเราได้ยินกันมาเยอะเหลือเกินว่า Google เป็นองค์กรใหญ่เป็นองค์กรสมัยใหม่เป็นองค์กรที่มีสีสันเป็นองค์กรที่มีเข้าไปทำงานแล้วเกิดแรงบันดาลใจอะไรต่างๆนะครับวันนี้เราเลยมาเจาะลึกเรื่องพวกนี้กันว่า Google เขาดูแลคนยังไงและสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะครับก็คือว่าเราจะเห็นจากรูปเขาส่งต่อมาทางอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้างเราจะเห็นบรรยากาศในการทำงาน
อ่าใช่ครับ
Google ดูไอ้นี่มันที่ทำงานเลยเนี่ยนึกว่าเป็น ที่บ้านหรือว่าเป็นสถานบันเทิงอะไรต่างๆนะฮะซึ่งก็น่าสนใจมากเลยวันนี้อยากจะชวนคุยนิดนึงครับว่า Google ในมุมมองของโลกภายในแล้วนะครับก่อนที่คุณอริยะจะมีโอกาสได้ไปจอย Google คาดหวังว่ายังไงแล้วพอได้ไปเห็นโลกภายในที่ว่านั้นจริงๆซึ่งมีคนไทยไม่กี่คนนะฮะที่มีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสกับโลกภายในนี้มันต่างกันยังไงครับ
ผมว่าถ้าดูจากประสบการณ์ตัวผมเองนะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าคล้ายๆหลายๆคนน่ะทุกคนเคยได้ยินตำนานเรื่อง Google การทำงานบรรยากาศ
อืม ครับ
นะแบบคือเหมือนทั้งเล่นทั้งทำงาน
ใช่
เรื่องสวัสดิการอะไรพวกนี้นะฮะเราได้ยินมาหมดแล้ว
ครับ
ผมก็คาดหวังเหมือนกัน
อืม
แต่เอาจริงๆก็ยังนึกภาพไม่ค่อยออกนะฮะว่าเอ๊ะเข้าไปแล้วมันจะเป็นไง
อืม
บริการคือบรรยากาศมัน relax ขนาดนี้เลยหรือเปล่า
ครับ
วันแรกที่ผมเริ่มงานนะครับผมไปเริ่มที่ซิดนีย์
ทำไมต้องไปซิดนีย์ฮะตอนนั้น
คือเขาให้ไป train ที่นู่นก่อน
อ๋อไป training ก่อน
คือทีแรกเป็นการไป train แล้วไปดูด้วยว่า เขาเรียกอะไร culture ขององค์กร Google มันเป็นไง เพราะในเมืองไทยอ่ะเราเพิ่งเปิดออฟฟิศ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเรายังไม่มีอะไรเลย เราควรจะไปซึมซับความเป็น Google จากออฟฟิศอื่นๆเพราะฉะนั้นก็เขาก็เลยส่งไปให้ไปที่ซิดนีย์ก่อน
ครับ ครับ
ผมก็ยังถามเลยว่าเอ๊ะ train นี้ผมควรจะแต่งตัวไง ผมก็ยังสองจิตสองใจคือเราก็ได้ยินมาแล้วว่า
ครับ
casual คือใส่เหมือนกางเกงยีนไปได้ แต่เราก็วันแรกการทำงานของเรานึกออกไหมฮะ
อืม
ก็ยังเกรงๆอยู่นิดนึง ก็โอเคไปถึงเปิดประตูเข้าเจอคนใส่ขาสั้นมาเลย
อ้าว
ผมว่าโอเคคือคนเข้ามาทำงานก็คือสบายๆจริงๆคือเรามีอย่างหนึ่งที่มีคำพูดอันหนึ่งที่ใน Google เราจะพูดถึงก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่สูทเพื่อจะทำงานได้ดีนะ
อืม
ซึ่งอันนี้นะคือใช้แน่นอนเลย
โอ้นี่มันชัดเจนนะเพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนคนรู้สึกว่าถ้าใน setup ของการทำงานเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันจะต้องแต่งตัวให้เหมาะสมกับการไปทำงานอยู่บ้านก็ต้องแต่งตัวเหมือนอยู่บ้านแต่ว่า
ใช่ฮะ
Google กำลังบอกว่า2อย่างนี้มันไม่เกี่ยวเรื่องการแต่งตัวเลยถูกไหมครับอาจจะได้ผลตรงกันข้ามเลยซ้ำไปใช่ไหมฮะมันเป็นยังไงนะครับ
ถูกต้อง ใช่ เพราะอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสนะฮะก็คือความเป็นกันเองความสบายแล้วผมเข้าไปทุกคนทักผมหมดเลยซึ่งเขาไม่ได้รู้จักผมเลยนะครับเพราะมันคือวันแรกของผม
อ่า ครับ ครับผม อืม
เขาก็ถามเลยว่าเอ้ย คุณมาจากไหนอ๋ออยู่ประเทศไหนไอ้ออฟฟิศเป็นไงอะไรต่ออะไร
ครับ
คือเป็นการทักทายแบบธรรมดามากเลย
ครับ
และหลังจากนั้นเราก็เริ่มรู้แล้ว นะครับการที่จะรู้จักคนก็คือเราก็ทักเขาเลย
ครับ
นะ และสิ่งที่ Google ทำและที่จะทำให้เรารู้จักกันได้ดีขึ้นและง่ายขึ้น คือในออฟฟิศในหลายๆออฟฟิศของ Google ทุกออฟฟิศของ Google จริงๆแล้วเราจะมีมุมที่เราเป็นมุมเหมือนกึ่งๆเป็นร้านกาแฟ
ครับ อืม
คือทุกๆชั้นเลย
โอเค
นะครับที่เราจะมาเบรกได้คือดื่มกาแฟดื่มน้ำผลไม้แต่กินของกินเล่นอะไรต่ออะไรมีทุกอย่างเลย
ครับ อืม
แล้วคนก็จะไปเบรกกันแล้วเราก็จะไปเจอกันในมุมนั้นก็เนี่ยเราตอนเราเจอกันเราก็เริ่มคุยกันละ
อืม ครับ
นะฮะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ Google ทำได้ดี
ครับผม
ทีแรกมันเป็นทั้งสวัสดิการของ Google Benefit อันหนึ่งที่ Google ให้อยู่แล้วกับพนักงานนะฮะ
ครับผม
แล้วมันเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ Google ใช้ทำให้เราอยู่ด้วยกัน
อืม
นะครับเรารู้จักกันมากขึ้นโดยที่เราอาจจะบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เป็น
ครับ
ทำงานโดยตรง
โอเค
ก็ได้เราอาจจะไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันก็ได้
ครับผม
แล้วมันทำให้เนี่ยบรรยากาศในองค์กรเรารู้จักกันดีขึ้นเรา
อืม
เป็นทีมที่แน่นนะ
อืม
มันมีเรื่องหนึ่งที่คนเขาอันนี้ไม่ใช่เรื่องลือแต่เรื่องจริง นะอาจารย์ใช้ Gmail ไหมฮะ
ใช่ครับ Gmail นี่เป็นอีเมลหลักของผมแอบกระซิบตรงนี้แล้วกัน <laughs> ครับ
รู้ไหมฮะว่า จุดเริ่มต้นของ Gmail อ่ะ
ครับ
แต่เป็นมาจากวิศวกรสองท่าน
อ่าฮะ
นะครับที่อยู่ดีๆมานั่งกินกาแฟกันในออฟฟิศของ Google แล้วนั่งคุยกันแล้วก็นึกถึงว่าเอ๊ะจะทำไงให้อีเมลมันง่ายขึ้นมันสะดวกขึ้นนั่นคือ
โอเค
จุดเริ่มต้นของ Gmail ไม่ได้มาจากผู้บริหารนะฮะมาจากวิศวกร2คน
ครับ อืมอืม
มาจาก engineer 2คนซึ่งอันเนี้ยถ้ามามองในมุมมองขององค์กรอ่ะอันนี้คือเสน่ห์ของ
ครับ
Google ว่า
อืม
เราความคิดไอเดียใหม่ๆไม่ได้จำเป็นต้องมาจาก ผู้บริหารเจ้าของอย่างเดียว
หรือในห้องประชุม
นะฮะ
อืม
มาจากใครก็ได้และไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมาจาก engineer หรือว่าวิศวกรอย่างเดียว
ครับ
ทีมเราทีม Marketing ทีมขายทีม Product เขาก็มีสิทธิ์ที่จะ ค้นคิดไอเดียใหม่ๆก็ได้ลองเสนอดูและถ้าโดนเอาเลยลุยเลยซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่
อืม
Google ทำได้ดีมาก
อื
เพราะตอนเรามาถึงระดับที่เราเป็นองค์กรที่ใหญ่แน่นอนมันเริ่มมี pressure จาก shareholder อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับว่ามันอยู่ที่
ครับ
เรื่องของกำไรแล้ว
ใช่เวลาเข้าตลาดหลักทรัพย์เข้า
ใช่ไหมครับ
NASDAQ แบบนี้ใช่ไหมฮะอืม
แต่สิ่งที่ Google ทำได้ดีอ่ะคือเขาแยก อ่ะเรื่องธุรกิจก็คือเรื่องธุรกิจแต่เรื่องนวัตกรรมอ่ะ
ครับ
เขาไม่ให้ใครแตะเลย
อ๋อ
นะฮะเพราะหลายๆหลายๆบริการที่เราคิดขึ้นมานะเรานึกถึงผู้บริโภคเป็นหลัก
ครับ
เรานึกถึงว่าเอ๊ะเราทำขึ้นมาแล้วจะมีประโยชน์ให้กับผู้บริโภคไหม
ครับ
แต่ทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นไหม
อืม
อันนี้คือสิ่งแรกที่เรานึกถึงก่อน ที่จะมานึกถึงว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำมาหากินจากบริการนี้ยังไง
ก็คือเรามองลูกค้าเป็นศูนย์กลาง
ลูกค้าเป็นหลักเลย
ทุกในทุกๆเรื่องว่าชีวิตก็ต้องดีขึ้นต้องง่ายขึ้นคือต้องง่ายอ่ะชีวิตก็ต้องง่ายโอเค
ในทุกๆเรื่องเลย ใช่ คือผมพูดได้เลยนะว่าบางบริการอะตอนเราได้ยินมาเราบอกแล้วตรงนี้มันจะทำเงินได้ไง
อ๋อ
ไม่ใช่เรื่องที่ Google จะเป็นห่วงตอนแรกเลย เอาผู้บริโภคก่อนและมีความเชื่อว่าถ้าผู้บริโภค happy ในการใช้บริการของเราเดี๋ยวไอ้เรื่องอื่นๆมันตามมาเอง
อ่า ตามมาเอง
ใช่
ก็คือว่ามองเรื่องของสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญก่อน
ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้หนีห่างไปจากความเชื่อเริ่มต้นของเราโดยการที่เราเชื่อว่านี่แหละลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลางแล้วถ้าเราคิดแบบนี้แล้วด้วยวิธีคิดแบบนี้ไปเรื่อยๆในที่สุดแล้วสิ่งอื่นมันจะตามมา
สิ่งดีๆก็จะตามมาเอง
อ๋อโดยไม่ได้คิดว่าเอาแต่เอาเงินไว้ก่อนไอ้ตรงไหนทำแล้วได้กำไรเยอะตรงไหนทำได้เงินเยอะทำไปตรงนั้นก่อนไม่ได้คิดแบบนั้น
ไม่ครับ ไม่ครับ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้มันเป็นกลายเป็นผมว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเราเรียกตัวเองว่าเราเป็นพวกชาว Googlers
Google อ่า
นะครับ ก็คือชาวที่พนักงานที่ทำงานให้ Google อันนี้เป็นความเชื่อที่เรามีที่เราถูกฝังมาอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนอยากทำงานให้
อืม
Google เพราะเห็นแล้วว่าเป็นบริษัทที่ไม่ได้เห็นแก่เงิน นะฮะแต่เอาผู้บริโภคเป็นหลักจริงๆซึ่งมันเป็นสิ่งที่
ครับผม
inspiring อ่ะคือคนเข้ามาแล้วแบบโหเราอยากทำให้เต็มที่
อืม ครับผม
และในเวลาเดียวกันก็เป็นองค์กรที่ดูแลพนักงานได้ดีจริงๆ ตัวอย่างส่วนตัวหนึ่งนะครับเจ้านายผม อยู่ที่สิงคโปร์ แรกๆผมมาถึงผมก็ทำงานเต็มที่ก็ทำงานดึกดื่นสักพักหนึ่งเขาส่งอีเมลมาบอก เฮ้ยอริยะ อยู่เริ่มเลิกส่งอีเมลมาตอนตีหนึ่งได้ไหมคือเจ้านายผมอะที่เป็นคนเบรกผมบอกเฮ้ยทำงานให้มันสมเหตุสมผลแต่อย่าทำงานดึกดื่นเกินไปจนมันมีผลกระทบกับชีวิตครอบครัวของเรา โหเจ้านายเป็นคนเตือนเราเลย
อ๋อ ซึ่งคุณอริยะไม่เคยเจอเจ้านายแบบนี้ในที่ทำงานอื่นๆที่เคยเจอมาที่มีที่คิดแบบนี้อืม
ใช่ครับ คือเจ้านายอื่นๆของผมก็อันนี้ต้องบอกว่าเขาก็มีความหวังดีกับเราอยู่แล้วนะฮะ
เออเออ
แต่ไม่เคยมีคนที่เบรกผมบอกว่าเฮ้ยทำงานน้อยลงนะ
โอเค
อันนี้เป็นครั้งแรก
โอเค
นะฮะแล้วเราก็มีวัฒนธรรมอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเราเรียกว่า TGIF ก็คือ Thank God It's Friday ก็คือทุกวันศุกร์เราจะจัดกับทีมงานในออฟฟิศ Google ประเทศไทยหรือว่าทุกออฟฟิศเลยทั่วโลกนะฮะตอนช่วงบ่าย
ครับ
เราจะอาจจะเลิกทำงานเร็วนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เรามา hang out ด้วยกัน
อืม
ที่ประเทศไทยสิ่งที่เราจัดนะคือเราจัดเป็นธีมเลยทุกวันศุกร์เราจะมีธีมที่แตกต่างกัน
ครับ
เราจะมีธีมแบบ international
ครับ
international หมายความว่าวันนี้วันศุกร์นี้เราจะไปกินอาหารที่อาจจะเป็นอาหารแบบเกาหลีญี่ปุ่น
อ๋ออืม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 
นะฮะ อาหารต่างชาติ
ซึ่งก็เลี้ยงเลย
สเปนแล้วเราก็เลี้ยงลูกน้อง
อ่า อ๋อครับผม
อันนี้ก็จะเป็น activity ที่เรามีจัดอยู่เรื่อยๆอันนี้จะเป็นสิ่งที่สร้างบรรยากาศที่สนุก
ครับ ครับ
ที่มีความเป็นกันเองในออฟฟิศของเราด้วยนะฮะ
ครับ โอเคการที่จะใช้เงินเดือนเป็นตัวล่ออย่างเดียวหรือผลตอบแทนที่เป็นทางด้านตัวเงินอย่างเดียว Google ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้ละเราเชื่อว่าคนจะ
ไม่ครับ
contribute ได้ดีที่สุดมาจากการที่เขาเองเขารู้สึกว่าเขาอยากทำถูกไหมครับและขณะเดียวกันมันไม่ได้มีแค่ในเรื่องของผลตอบแทนในเชิงที่เป็นผลตอบแทนภายนอกอย่างเดียวมันมีอะไรเป็นแรงจูงใจที่จากภายในด้วย
ใช่ แม้แต่ในการทำงานนะฮะอย่างเช่นในทีมงานเรามี
ครับ
พนักงานที่อายุค่อนข้างหลากหลายตั้งแต่
อืม
23 ไปถึง 40 อัพนะครับ
ครับ
ซึ่งในการทำงานอ่ะ เรามีสิ่งหนึ่งที่เราเชื่อคือทุกคนน่ะมีสิทธิ์มีปากเสียงที่จะ เถียงผม
ครับ
นะครับที่จะบอกว่าเฮ้ยผมไม่เห็นด้วยว่าเฮ้ยผมมีไอเดียเอาอย่างนี้ไหมซึ่งตอนเราเปิด environment ที่ค่อนข้าง open น่ะและข้อสำคัญคือเราต้องฟัง
อืม
นะครับถ้าเราเปิดโอกาสให้เขาพูดและเราฟังและเราลองทำตาม ทุกคนนี่ที่อยู่ในองค์กรจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยผมมีเสียงด้วย
ครับ
แม้แต่คนที่อาจจะเด็กสุดที่อาจจะชั่วโมงบินน้อยสุดแต่กลายว่าเป็นหนึ่งในคนที่มีสิทธิ์ที่จะเสนอไอเดียขึ้นมาได้
ครับ
นะและตอนเราฟังผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะไม่ว่าจะเป็นคนไหนที่อยู่ในทีมงานเราก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยเราสามารถ contribute กับองค์กรเราได้
ครับผม
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ Google อ่ะซื้อใจของพนักงานได้
พนักงาน ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ Google จึงเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมจริงจังนะครับสิ่งที่คิดสิ่งที่ออกมาบริการต่างๆจึงดูเหมือนเป็นเรื่องที่สดใหม่นะครับเป็นเรื่องที่ออกมาแล้วผู้บริโภคนะครับหรือประชาชนทั่วไปได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดจริงๆนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเราสัมผัสถึงความเป็นตัวตนเขาได้นะฮะและสิ่งที่คุณอริยะพูดในวันนี้เนี่ยมันยิ่งสะท้อนให้เห็นว่าถ้าเราเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วเราหาตัวตนเราให้เจอนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับตัวเราเองหรือระดับองค์กรก็ตามแล้วเรามั่นใจแล้วเดินไปในสิ่งนั้นนะครับอย่างยั่งยืนอย่างมั่นคงนะครับวันหนึ่งสิ่งดีๆจะตามมาได้นะครับสิ่งที่ผู้ก่อตั้งนะครับของ Google เป็นในตัวเขานะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบัน10 กว่าปีที่องค์กรนี้สร้างขึ้นมาแล้วก็อยู่จนไปถึงบริษัทองค์กรที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกจนทุกวันนี้ก็ได้เรื่องนี้แหละครับเรื่องที่เขาเชื่อนะครับแล้วก็ในที่สุดองค์กรที่อยู่บนพื้นฐานของความเชื่อและค่านิยมที่ชัดเจนแบบนี้ก็เป็นองค์กร Google ที่ท่านได้รู้จักจนถึงวันนี้แหละครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณอริยะมากเลยนะครับสำหรับอีกโลกหนึ่งซึ่งเราได้เรียนรู้นะครับแล้วก็เป็นแง่มุมดีๆซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือในธุรกิจส่วนตัวหรือในฐานะที่ตัวเองเป็น หัวหน้าเป็น เจ้านายในองค์กรได้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
5 ล้านความสุข 5 ล้านความมั่นใจ Toyota Full Hybrid ฉลองยอดขาย 5 ล้านคันทั่วโลก ลุ้นรับส่วนลด Prius 500,000 บาท 27 และ 28 เมษายนนี้ ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศ
เพราะเรา ต่างมีใครบางคนรออยู่ที่บ้าน หน้าที่ของคนขับรถ จึงต้องนำพาทุกชีวิตที่ร่วมทาง ให้กลับไปพบคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
Wealthy DIY รายการที่จะเป็นเหมือนเพื่อนในการลงทุนของใครหลายคน โดยกาญจนาหงทองที่จะพาไปพูดคุยกับผู้คนในหลากหลายวงการ ดูแผนการเงินและการลงทุน เจาะลึกว่าเขาเหล่านั้นมีเคล็ดลับการจัดการเงินทองอย่างไรให้งอกเงย
Wealthy DIY สัปดาห์นี้จะพาไปพูดคุยกับคุณนิวัฒน์ กาญจนภูมินทร์ผู้บริหารสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยค่ะ แผนการเงิน แผนการลงทุน รวมถึงทัศนคติทางการเงินของเขาจะเป็นยังไง ติดตามได้ทางกรุงเทพธุรกิจทีวีสัปดาห์นี้ค่ะ
พบกันเป็นประจำทุกคืนวันอาทิตย์ 20 นาฬิกา ที่นี่กรุงเทพธุรกิจทีวี ทีวีธุรกิจเต็มรูปแบบแห่งแรกของไทย
เอาละค่ะกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการน้ำครึ่งแก้วกันแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ฟังอาจารย์บอลนะคะ พูดคุยเกี่ยวกับ Google ไป
ครับผม
รู้สึกว่าบริษัทนี้ยังไงยังไงคนก็อยากทำงานด้วย
ใช่
ดูแล้วแบบน่าอยู่นะเข้าไปทำขอแค่เข้าไปนั่งเล่นก็ยังรู้สึกดีแล้วอะ
อืมใช่จึงต้องบอกว่าเวลาเราดูว่าบริษัทไหนที่เป็นบริษัทที่เป็นองค์กรแห่งความสุขเนี่ย
ค่ะ
ตัวชี้วัดอย่างเนี่ยจะดูที่ว่าบริษัทไหนที่มีแต่คนเข้าอ่ะไม่ค่อยมีคนออก
อืม
ถูกไหมฮะเข้าไปโอ้โหนานๆจะมีประกาศรับสักคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ อืม
นี่ก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่บอกได้เหมือนกันว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรที่เขาอยู่กันอย่างมีความสุข
อ่าหลายอย่างนี่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากเข้าไปแต่ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่คนทั่วไปเนี่ยมองว่าถ้าเกิดมีจุดนี้ปุ๊บยังไงก็ต้องอยากเข้าแล้วก็ต้องมีความสุขมาก
ครับผม อะไรครับ
เด็กๆหลายคนเรียนจบอยากรีบทำงานพอทำงานปั๊บอยากได้แบบตำแหน่งอยากได้เงินดีๆเอาเงินจูงใจเลยได้ไหมคะแบบถ้าเกิดว่า Google เขาให้เงินเยอะๆเนี่ยน่าจะพอไหมที่จะทำให้คนรู้สึกว่าโอ้โหมันมีความสุขที่จะแบบกระตือรือร้นในการทำงานขึ้นมา
อ๋อโอเคลิชากำลังจะบอกว่า Google เขาเป็นองค์กรที่มีรายได้มีผลกำไรมากมาย
ใช่
แทนที่จะเอาเงินมาสร้างอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยเขามีการสร้าง sport center เลยนะพื้นที่หลายเอเคอร์เลยนะฮะเพื่อให้พนักงานไปใช้สร้างสนามไอซ์ฮอกกี้อย่างเงี้ยสนามฮอกกี้น้ำแข็งของตัวเองอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะอ่า
แทนที่คุณจะเอาเงินแบบนั้นเนี่ยคุณเอาเงินพวกเนี้ยมาแบ่งให้พนักงานดีกว่าไหม
ใช่ให้เงินเลยแบบว่าอ่ะแบ่งเป็นสัดส่วนเลยแบบคนนี้ทำงานเยอะได้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ถูกไหม อ๋อใช้เงินเอาใช่ไหมครับ
อ่า
ต้องบอกว่าเงินก็เป็นส่วนในการจูงใจพนักงานที่ดี
ค่ะ
ต้องบอกว่าอันนี้ยอมรับจริงๆนะครับ
อืม
แต่ว่าคนจะถูกจูงใจด้วยเงินถึงระดับหนึ่งเท่านั้นเอง แต่การที่จะจูงใจพนักงานให้อยู่แล้วมีความสุขในการทำงานแบบยั่งยืนนะครับในระยะยาวเนี่ยเงินอย่างเดียวไม่พอ ยกตัวอย่างนะครับลิชา
อ่ายกตัวอย่างมาค่ะ
สมมุติว่าลิชาได้เงินเดือน 20,000 บาทสมมุตินะ
อ่าโอเคอ่ะ 20,000
20,000 บาท 20,000 บาทนะครับ แล้วอยู่ๆปุ๊บบริษัทก็ ใจดีขึ้นมานะครับมีซองมาให้
อ่า
เขาบอกว่า คุณได้รับการ ขึ้นเงินเดือน
โปรโมท
เนื่องจากบริษัทมีผลกำไรมาก
ค่ะ
นะครับก็เลยคิดว่าขึ้นเงินเดือนให้คุณนะครับจาก 20,000 เป็น 200,000 บาท
โอ้โห ก็แบบตกใจเลยสิคะเพราะมัน plus ขึ้นมา10เท่าเลยอ่ะ
10 เท่าซึ่งโดยส่วนใหญ่คงไม่มีองค์กรไหนทำแบบนี้แหละฮะ
นั่นน่ะสิคะ
ถูกไหมครับแต่พอเราทำเรารู้สึกไงแวบแรก
ตอนแรกนี่คงแบบตาโต ทำงานมาแทบตายต่อเดือน12เดือนคูณกัน1 ปีนี่ได้ยังไม่ถึงแบบที่บอกมา200,000นี่เลย
โอเคเข้าใจก็คือพูดง่ายทำงาน
อ่า
200,000 2 เดือนได้ 400,000 แต่ทำทั้งปีได้ 240,000 ถูกไหมฮะโอเค
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ถ้าสมมุติว่าโอเคลิชาได้จดหมายนี่ก็ดีใจถูกไหมครับ
อืมค่ะ
บังเอิญสักพักหนึ่งเนี่ย ไปแอบเห็นจดหมายของคนข้างๆซึ่งเป็นรุ่นน้องด้วยนะมาทำงานทีหลังเราด้วยแล้วก็อายุน้อยกว่าเราอายุงานน้อยกว่าเราด้วยนะครับแล้วบังเอิญจดหมายเขาบอกว่าคนนี้เขาได้เงินเดือน
อืม ค่ะ อืม
300,000 มีอึ้งเหรอฮะ
อึ้ง
โอเค
คิดว่าคนทั่วไปก็คงจะอึ้ง
ใช่
อ่า
ความสุขเป็นยังไงมั้งถ้ามีประหลอดไปวัดความสุข
ตอนแรกที่เห็นซองของตัวเองคงมีความสุขมากแต่พอเห็นซองคนอื่นจะนั่งคิดละเอ๊ะแล้วเราล่ะเอ๊ะเราทำงานมานานกว่าน้องนะ
ใช่ ใช่ครับ
เราก็อายุมากกว่าน้องทำไมน้องมากกว่าเรา100,000คนส่วนใหญ่น่าจะคิดอย่างนี้รวมถึงตัวเราด้วย
ใช่ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นั่นจะบอกว่ามันเลยเป็นเรื่องที่ดูแล้วเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าเป็นความขัดแย้งภายใน
อืม
โอเคไหมฮะของคนซึ่งถ้าองค์กรหรือผู้บริหารสามารถจับจุดนี้ได้ถูกเนี่ยนะครับการที่จะสร้างขวัญและกำลังใจให้พนักงานเนี่ยสามารถทำได้โดยไม่ต้องใช้เงินซื้อเพียงอย่างเดียวมันจะเห็นว่าการจูงใจด้วยเงินทำได้แต่ทำได้ระดับหนึ่งแต่การจูงใจที่ทำให้อยู่ได้ในระยะยาวเนี่ยนะครับคือการจูงใจที่มาจากข้างใน
ค่ะ อืม
ฉะนั้นคนเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าการมีเงินเยอะๆจะเป็นเรื่องที่ดีแต่เพียงอย่างเดียวแต่ถ้าสมมติว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาได้รับการดูแลไม่ดี
ค่ะ อืม
ในที่สุดปุ๊บไอ้ความรู้สึกเรื่องเงินมันก็จะค่อย drop ลงเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดสำคัญของการที่ทำให้เรามีความสุขในระยะยาวหรือถ้าองค์กรเข้าใจเนี่ยไปเสริมด้านอื่นจะง่ายกว่าสิ่งที่เรียกอยากจะเสริมในมุมมองของจิตวิทยาเชิงบวกนะครับ
อืม
มันมี5ตัวด้วยกันแต่สัปดาห์นี้เราพูดแค่2ตัวพอ
ห้าตัว ค่ะ
อีก3ตัวเราพูดสัปดาห์หน้า
อืม
นะครับเป็นตัวย่อนะครับเพราะว่า PERMA
PERMA Perma
P PERMA นะครับ PERMA เป็นตัวย่อนะครับ
ค่ะ
ตัว P เนี่ยย่อมาจาก positive emotion
อ่า
ก็คือ การรู้สึกที่ความรู้สึกดีๆอารมณ์ในเชิงบวกหรือ
เป็นเชิงบวกอืม
อารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัว
ค่ะ
E เนี่ยย่อมาจากคำว่า engagement นะครับก็คือหมายว่าการที่เราเองเนี่ยได้มีโอกาสได้
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดสิ่งที่ตัวเองชอบมี engagement กับตัวเองอย่างนี้เป็นต้น
อืม เหมือน put the right man to the right job
คล้ายๆอย่างนั้นจะว่าอย่างนั้นก็ได้แล้วก็ตัว
อืม
R หมายถึง relationship
ค่ะ
เรื่องความสัมพันธ์ถูกไหมครับตัว
ค่ะ
M ก็คือ meaning หรือความหมายและสุดท้ายตัว
อ่า
A achievement หรือความสำเร็จนั่นเอง
อ่า
โอเคงั้นเอา2ตัวแรกก่อนเอา P กับ
ค่ะ
E ก่อนนะฮะตัว P กับ positive emotion เพราะฉะนั้นองค์กรต้องทำไงก็แล้วแต่พนักงานนะรู้สึกมีความรู้สึกมีอารมณ์ในเชิงบวก
หมายถึงว่าไม่ใช่แค่ตัวเองแต่เป็นคนรอบข้างด้วยต่อองค์กรด้วยถูกไหมคะ
อย่างนี้ครับถ้ามองง่ายๆนะครับอย่างเช่นว่า สิ่งที่องค์กรทำได้คือก็ทำสิ่งแวดล้อมให้มันดีสิ
เหมือนอย่าง Google
สถานที่ทำไม Google จะต้องทำที่ให้มันดูเหมือนไม่เหมือนในสถานที่ทำงานแต่เป็นไปทำงานอยู่ใน
ค่ะ อ่า เหมือนไปเที่ยว
ไปเที่ยวเหมือน
เหมือนที่นอนเหมือนอยู่บ้าน
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนอยู่บ้านเหมือนอยู่ในที่ที่รู้สึกว่ามันหลุดไปจากโลกของการทำงาน
อืม
ไปนั่งเหมือนนั่งอยู่ในโบกี้รถไฟอย่างเงี้ย
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นถูกไหมฮะ
อ่า
เกิด positive emotion แน่นอน
ค่ะ
โอเคไหมครับความคิดสร้างสรรค์เกิดโอเคไหมอันนั้นอันที่หนึ่งนะฮะอันที่สองอย่างเช่นถ้าจะให้เกิดในตัวที่2คือตัว E อย่างเงี้ยนะฮะ engagement เนี่ยนะครับ
ค่ะ
engagement เราพูดถึงหลายครั้งแล้วฮะลิชาก็คือว่าทำอย่างไรทำให้พนักงานได้ใช้ศักยภาพความสามารถตามจุดแข็งตัวเอง
อืม แปลว่ายังไงคะเขาให้พนักงานของเขาได้ค้นหาตัวตน
ใช่ครับค้นหาตัวตนหรือค้นหาให้เขาก็ได้จนรู้ว่าอ๋อพนักงานคนนี้เขามีจุดแข็งแบบนี้แล้วให้ทำงานตามจุดแข็งความถนัด
หมายความว่าองค์กรนั้นๆมีวิสัยทัศน์พอที่จะมองทะลุว่าคนคนนี้ มีวิสัยทัศน์ด้านนี้
ใช่ครับก็คือแล้วก็เปิดโอกาสก็อาจจะใช้มีแบบทดสอบมีอะไรซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นรายละเอียดที่ลึกขึ้นนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดหัวหน้างานก็ต้องสังเกต
อืม ค่ะ
โอเคไหมฮะ
แต่คำว่าโอกาสนี่สำคัญที่สุดเลย
ใช่ต้องให้โอกาสเขาเพราะบางคนเห็นเหมือนกันนะแต่ว่าวันๆก็มองแต่เรื่องที่เขาทำได้ไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่เรื่องที่ดีเนี่ยไม่ได้มองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไปเกิดเหตุผลว่าในระยะยาวกลายเป็นว่า
ใช่
มุ่งแต่จะไปแก้ไขสิ่งที่ทำได้ไม่ดีอย่างเดียวแต่ลืมไปว่าแต่มีสิ่งดีมากมายที่คนคนนี้น่าจะทำได้ไม่ได้เอามาใช้เพราะฉะนั้นตัว E หรือ engagement ในเชิงแบบนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นโอเคไหมครับเอาแค่2ตัวก่อนสัปดาห์นี้ครับดิชา
อืม ค่ะเอาละเรียกว่าวันนี้เรารู้ไป2ตัวแล้วนะคะ P กับ E ส่วน R M A คืออะไรเดี๋ยวจะกลับมาติดตามกันในสัปดาห์หน้านะคะและสำหรับรายการน้ำครึ่งแก้วค่ะอยากสนับสนุนให้ทุกๆคนมีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นติดตามรายการของเราทุกวันอาทิตย์เวลา 14:30 น.ทางช่องกรุงเทพธุรกิจทีวีค่ะอีกช่องทางนึงติดตามเรานะคะผ่านทาง Facebook นะคะน้ำครึ่งแก้วพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษรับรองเจอหมดค่ะมีทั้งข้อความข้อคิดดีๆนะคะรวมถึงรายการย้อนหลังของเราด้วยนะคะมาติดตามกันได้ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนอาจารย์บอลและก็ริชาลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะขอให้มีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ใช่แล้วครับ สวัสดีครับ